แกงไม้ค้อน
มันเทิกแม่บริทึกพี่
แกง แกงมะรุม วันนี้แม่ย่าแกงมะรุมสุกกินเด้อค่ะ ย่าอะไรไข่มุก
ยาปู
ย่าภูทำอะไรให้กิน
แกงหมารวม
นี่ค่ะ หอมมากเลย
กลิ่นหอมอ่ะแม่
หอมเนาะ
อืม
ชิม ขอชิมน้ำก่อนนะคะ
ไปเอิ้นปูมากินข้าวไป
แซ่บแซ่บแซ่บ
มามามา
มาค่ะ แล้วเราก็มากินข้าวกับ พ่อปู่แม่ย่ากันนะคะ ตอนนี้ก็กินข้าวกับแกงมะรุมนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วนะคะ ก็ไม่ได้จัดฉากอะไรค่ะ กินแบบครอบครัวเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบกันนะคะ เป็นจั่งใดมาจั่งใดยังจั่งซั้นจั่งซี้ไป แล้วก็บอกว่าแกง แกงผักอีหุ่มนี่ลูกชายเจ้าบ่กินดอกเด้อแม่ เพราะว่ามันกินข้าวบ่อิ่ม อันกับข้าวอย่างอื่นน่ะมันกินอยู่ แต่ว่าแกงผักอีหุ่มนี่คือ บ่กิน นี่เป็นภาษาบ้านบุ๋มนะคะ คุยกันนู่นนี่นั่น บรรยากาศที่บ้านก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็กินข้าวกันนู่นนี่นั่น วางแผนมื้ออื่นจะไปไหน มื้ออื่นไปเที่ยวไสบ่ หรือว่ามื้ออื่นอิเฮ็ดหยังกินกันดี แล้วก็คุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบ เออ เป็นจั่งใด มื้อนี้แกงผักอีหุ่ม มื้ออื่น เฮ็ดหยังกินกันดี แล้วก็ไปเที่ยวทางใด คือแดดร้อนกันจั่งแท้ ย่าก็ว่าโอ้ย มื้อนี้แดดร้อนหลายจนว่าปวดหัวเบิด แล้วก็ กิน ตอนนี้แม่บุ๋มก็กิน มะรุมแซ่บหลาย ตักแล้วตักอีกแม่ย่าก็ได้ เทิงตักเทิงเติมน้ำปลา ก็เพิ่นอัน กินเค็มว่าซั้น ลูกไผ่กับพ่อปู่หั้นว่าพอดีแล้ว ปู่ก็ว่า กินเค็มจั่งก่อเดี๋ยวนี้นะว่าซั้น อย่ากินเค็มเยอะเด้อ เดี๋ยว เฒ่าแล้วก็สภาพร่างกาย ก็ต้องรักษาตัวเองดีๆ กินไปคุยไปนะคะ บ่ได้แบบ บ่ได้มาพ้อกันโดน <laughs> บรรยากาศแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากเลยนะคะ ส่วนลูกชายเขาก็ไม่ค่อยจะเข้ากลุ่มเข้าวงกับเขาหรอกค่ะ ส่วนมากก็จะได้กินข้าวกับพ่อปู่แม่ย่าทุกมื้อ เป็น เป็นแบบนี้นะคะ ชีวิต บ้านนอกของเราก็จะแบบ มีความสุขไปอีกแบบนึงนะคะ อยู่กรุงเทพเราก็ไปตั้งใจทำมาหา หาเงินเก็บเงินส่งรถส่งลูกเรียนอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ กลับมาอยู่บ้านเรานะคะ บ้านเรา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเนาะ สู้เพื่อคนอยู่ข้างหลัง หนี้สินอะไรหมดแล้วก็ค่อยกลับมาอยู่บ้านกันนะ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อ แม่บุ๋มเป็นคนเพชรบูรณ์นะคะ บ้านช่องก็จะประมาณนี้แหละ ยังไม่เสร็จสำเร็จอะไรเลย ทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนแหละเนาะ ตักรอบที่สามแล้วค่ะ แกงผักอีหุ่ม <laughs> แซ่บแซ่บ แม่บุ๋มก็ มีแม่ย่าบอกว่ากินหลายๆมันเป็นยาว่าซั่นกินเยอะๆจะได้ระบายดีๆ โอเคจัดไป ส่วนลูกชายเพิ่นบ่ค่อยมักเด้ แกงอันนี้ แต่ว่าแม่บุ๋มนี่กินบ่เลือก กินจน อ้วนแล้วอ้วนอีกว่าน้ำหนักเยอะมากละตอนนี้ <laughs> สร้างมันเถอะ นานๆปู่กับย่าได้มาเจอหลานคิดถึงจะพาหลานไปเดินเล่นละจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ แม่บุ๋มจะถ่ายคลิปให้คุ้มค่าไปเลยค่ะ กลับมารอบนี้ จะถ่ายคลิปตอนนี้บรรยากาศกินข้าวกับพ่อปู่แม่ย่านะคะ กินไปคุยไปขี้โม้มาก มันไม่ได้เจอกันนาน เออ ไม่ได้เจอกันนานจริงๆแล้วค่ะ ก็เลยโม้เมาท์มอยโน่นนี่นั่น ตอนนี้อิ่มแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า